หรือเปล่าใช่ครับคุณดุ๊ก
ไม่มีเวลาครับโดนไล่แล้วนะแต่ก็ขว้างออกมา แล้วก็เกือบถูก intercept ครับ เนี่ยโดนเนี่ย taunting ไม่น่าทำครับ
รุกกี้แหละครับ อาจจะรู้สึกว่าคึกเป็นพิเศษนะทีมนำอยู่
ก็เกมแรกเนี่ย Tyreek Hill วิ่งแล้วก็ชู2นิ้ว เขาเลยไปชู2นิ้วกลับ
อย่าไปทำเยอะตอนที่ เกมที่ชนะใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่จังหวะที่ฮิลวิ่งไงจะเข้า end zone แล้วก็ชู2นิ้วเพราะว่ามันไม่มีใครตามเขาทันไง ก็เมื่อกี้ Winfield ก็เลยไปชู 2 นิ้ว
เอาคืนเอาคืน
นี่ทอดโบส
นี่ตัวจริงไง เมื่อสักครู่นี้ไม่ใช่
ทีนี้นะเกมมันก็ขาดแล้ว
After the play was over, unsportsmanlike conduct, number 31 of the defense.
โดนโทษครับก็4 down ไม่ได้
The ball does go over on downs, and the 15-yard penalty will be enforced
10 หลา ก็ turnover on down
โทษจะเกิดขึ้นหลัง
half the distance.
play นั้น จบแล้วนะครับ
First down, Tampa.
ก็เป็น turnover on down นะฮะ
บิ๊กจ้าผมมีประเด็นอย่างนี้
ครับ
เดี๋ยวเขาจะเบรกนะฮะเดี๋ยวเรามาคุยต่อในช่วงที่ เบรดี้จะลงมาปิดเกมนะฮะ
นี่คุณดุ๊ก